วงเวียนใหญ่ครับ นั่งรอรถไฟครับ รอบทุ่ม 10 นาทีนะครับ รถไฟยังไม่มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ฮะที่นั่งนะฮะ วงเวียนใหญ่มหาชัยครับ ให้ดูบรรยากาศ ตอนรถไฟจะเข้านะครับ คนก็โอเคอยู่นะครับ รถยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าคนมานั่งรอเยอะอยู่นะฮะ รอบทุ่ม 10 นาทีครับ นั่งรออยู่นะครับ นั่งรอสองข้างนะฮะ ริมทางรถไฟครับ ให้ดูบรรยากาศตอน 1 ทุ่มนะครับ รถกำลังจะเข้านะครับ ด้านหน้านะฮะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ 329 ต้นทางจากสถานี วงเวียนใหญ่ ปลายทางสถานี มหาชัย ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
นู่นด้านหน้านะครับ รถกำลังจะเข้ามานะครับ รถกำลังจะเข้านะครับ คนก็โอเคอยู่นะครับ โทษนะครับ รถกำลังวิ่งเข้ามานะครับ รถกำลังวิ่งเข้ามานะครับ คนกำลังจะขึ้นนะครับ